สวัสดี FC แฟนเพจนะฮะมาอีกแล้วมาอีกแล้วกับเช้านี้ในงาน เช็คเทสหัวฉีดนะฮะคอยล์จุดระเบิดใน Nissan March นะครับNissan Almera นะคันนี้ เป็นเครื่องยนต์3สูบนะครับ คันนี้ อาการเครื่องยนต์สั่นมีไฟรูปเครื่องยนต์โชว์บนหน้าปัดนะครับ เบื้องต้นเราจะทำการ เทสหัวฉีดก่อนนะครับ ตอนนี้กำลังอัด เช็ครั่วหัวฉีดนะอัดไปที่ประมาณ2บาร์นะครับ อัดอยู่นะฮะ หัวฉีดไม่รั่วนะครับชัดเจนนะครับ ถ้ารั่วนะฮะ ขณะที่เราอัดอยู่มันจะมีพวกน้ำที่เราใช้เทสหัวฉีดหยดลงมานะครับหรือว่าไหลลงมาเลยนะครับ ไม่รั่วนะฮะ ทีนี้ไปดู การตวงการฉีดดูนะฮะ ปึ๊บ ฉีด ฉีดดีนะฮะฉีดดี นะครับฉีดดีเลยนะฮะ ทีนี้หลังจาก ฉีดแล้ว ตรงนี้ตอนนี้ตวงนะฮะตวงยังไม่ได้ฉีดนะฮะเป็นการตวงนะฮะ จะสังเกตว่าหัวฉีดตวงมาเนี่ยสูบหนึ่งน้อยสุดนะสูบสองสูบสาม มีปัญหานะแสดงว่า หัวฉีดฉีดไม่เท่ากันมีปัญหาแน่นอนนะครับ นะทีนี้ไปดูการฉีดนะครับ ทดสอบรอบ 1,500 นะฮะ หัวฉีดฉีดไม่ดีนะฮะ ดูนะฮะ แสดงว่าสูบที่3ปกตินะสูบ1กับสูบ2นี่มีปัญหานะฮะ เห็นไหมครับ ชัดเจนนะฮะ หัวฉีดมีปัญหาด้วยนะครับคันนี้เอาไปต่อกับคันนี้นะเราเช็คเทสคอยนะคอยเสียด้วย1ตัวนะครับ FC เปลี่ยน เอ้ย FC เปลี่ยนมาแล้วใช่ไหม
หนึ่งตัว
เปลี่ยนมาแล้ว1ตัว เปลี่ยนมาแล้ว1ตัวเป็นของใหม่นะครับ เป็นของใหม่ เหลืออีก2ตัวนะฮะ พวกนี้เวลาเปลี่ยนแนะนำนะครับแนะนำ เปลี่ยนทั้งชุดนะครับ เพราะว่าอายุการใช้งานเขาจะพอๆกันนะครับ มันก็เปลี่ยนชุดนี้ก็ใช้ได้อีกประมาณ 4-5 หมื่นโลนะค่อยเจออีกทีหนึ่งนะฮะกับเคสนี้นะฮะ หัวฉีดก็เปลี่ยน3ตัวนะ ปัญหาคือ1กับ2ตันนะฉีดไม่ดีนะครับ ก็เขาขายยกชุดนะครับหัวฉีด ใช้เป็นของแท้นะฮะ ดีสุดนะฮะอะไรนะครับ ใช้ของเทียบระวังนะฮะเดี๋ยวเกียร์นี้เราแถมให้ FC ได้หน่อยถอด มอเตอร์ EGR ตัวนี้นะฮะ นี่นะออกมาทำการล้างให้นะครับ น้ำยาที่ล้างนะฮะก็ต้องเป็น น้ำยาที่ใช้ล้างเกี่ยวกับ พวก อะไหล่ไฟนะจะดีนะครับเพราะว่าจะไม่มีน้ำนะฮะเขาจะแห้งเลยเวลาฉีดไปนะครับ นะจบ คันนี้นะทำอะไรมั่งนะหัวเทียนเช็คแล้วนะครับ ปีกผีเสื้อล้างใหม่นะฮะล้างให้แล้วEGR มอเตอร์ล้างนะฮะ F4 ล้างนะครับทำความสะอาดนะครับ จบงานแน่นอนนะคันนี้ 1,000,000% นะครับ นี่มอเตอร์ EGR นะฮะ แต่ว่ายังไม่ได้เคลียร์โค้ดนะครับหัวฉีดเปลี่ยนให้ใหม่นะฮะ เดี๋ยวเคลียร์โค้ดออกก่อนนะครับ คันนี้มีเครื่องยนต์ โค้ดเครื่องยนต์ค้างขึ้นมาคือเกี่ยวกับคอยล์จุดระเบิดมีปัญหานะฮะจัดการแก้ไขให้นะครับ นี่ช่างเรานะมืออาชีพมืออาชีพนะครับ ทีมงานเรา ผ่านการฝึกมาอย่างดีนะฮะ เข้าอเมล่า
มือทำไมสั่นนะออกกล้อง <laughs>
อย่าสั่นอย่าสั่น ไฟยังโชว์อยู่ด้านหน้าปัดนะยังโชว์อยู่เนาะเห็นไหมเอาเห็นแล้วนะครับ โอ้ยทำอะไรขึ้นตั้ง5โค้ดนะฮะตอนแรกมาโค้ดเดียว เราลื้อถอดนะล้าง ชิ้นส่วน อะไรฮะ ถ้าไม่ถอดขั้วแบตเตอรี่ออกนะมันก็ จะค้างหมดแหละนะฮะ เวลา service ต้องถอดนะแนะนำให้ถอดเลยนะครับ นี่นะทีมงานถอดออกมา ถอดปลั๊กนะกล่องยังจำอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเคลียร์ทิ้งเคลียร์ออกนะครับ เคลียร์ทิ้งไปเลย นะ นี่นะ พอเคลียร์ปุ๊บนะบนหน้าปัด ตรงนี้นะก็จะดับนะ ดับลงไปแล้วนะเครื่องยนต์ติดอยู่นะครับ อึ๊บมาดูมาดูอ้าวไม่มีโค้ดอะไรแล้วนะฮะ ก็พร้อมส่งงาน FC นะฮะคันนี้เดินนิ่งแล้วนะเครื่องยนต์เดินนิ่งปกติแล้วนะครับ ส่งงานให้ FC เอาเก็บเครื่องมือ อันนี้มีเสียง ดังยิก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  แสดงว่า สายพานมีปัญหานะคันนี้มีปัญหาเรื่องสายพานอีกนะ ก็ เสร็จแล้วนะครับ กับคันนี้นะพร้อมส่งงานแล้วนะฮะ ก็ คลิปที่ทำออกไปได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะก็อย่าลืมช่วยไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะวันนี้ กล่าวคำว่าสวัสดีครับผมจะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับเอาลืมพูดอย่างหนึ่งกดกระดิ่งด้วยกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับ สวัสดีครับ